ฉายแววปังแล้ว น้องมะลิลูกสาวปอโบ โตเป็นสาวแล้วสวยเก่งครบเครื่อง ยังคงอยู่ในใจของใครหลายๆคนค่ะ สำหรับพระเอกผู้ล่วงลับอย่างปอ ทฤษฎี แต่ถึงแม้ว่าปอจะจากโลกใบนี้ไปแล้ว ก็ยังคงมีตัวแทนของปออยู่นั่นก็คือลูกสาวคนสวย อย่างน้องมะลิพาขวัญ โดยที่ผ่านมาคุณแม่โบว์ แวนด้า ก็ดูแลลูกสาวเป็นอย่างดี ซึ่งตอนนี้น้องมะลิก็โตเป็นสาวแล้วค่ะ อายุประมาณ เก้า ขวบกว่าๆแล้ว อีกทั้งยังมากไปด้วยความสามารถอีกด้วย น้องมะลินั้นทั้งร้องเพลง ทั้งเต้น ไหนจะแสดงละครอีก ซึ่งการแสดงละครนั้นถือเป็นอีกหนึ่งความฝันของน้องมะลิเลยค่ะ แถมยังมีพ่อปอเป็นไอดอลอีกด้วย แต่ที่เห็นว่าสาวน้อยจะชอบมากเป็นพิเศษเลยก็คือการเต้นค่ะ อย่างล่าสุดโบก็ได้ออกมาเผยภาพเซตของลูกสาวที่ไปออกงานมา โดยเป็นงานที่น้องมะลินั้นจะต้องเต้นโชว์บนเวที แต่งตัวเป๊ะหน้าผมปังมาก นอกจากนี้ยังได้เห็นความสวยน่ารักของสาวน้อยอีกด้วยค่ะ ยิ่งโตก็ยิ่งฉายแววความสวยออร่ามากขึ้นเรื่อยๆเลย ความสามารถก็แน่นมาก ไม่แน่นะคะในอนาคตน้องมะลิอาจจะดังไกลระดับโลกเลยก็ได้ ออร่าพุ่งมาก